มาครับวันนี้ เดี๋ยวมาลองกันดูเพื่อนนะครับ โอ้มาแล้วครับ น้ำคลอง ใต้สะพานครับน้ำคลองใต้สะพาน ดูครับดูดู ทางลงลำบาก ดูการหว่านแหครับ
ไอ้ว่าเนี่ยเอาเนี่ย
ไอ้ยะ ได้เว้ย ตัวหนึ่ง นานๆทีกูจะหว่านนะ
น้ำเลิกกัน
ไม่ได้หว่านที่เดิมเราต้องหาที่หว่านก่อน
อ่าเสร็จแล้วทางด้านนี้ เออเนี่ยอร่อยนะเว้ยเนอะ ฮะ กูไก่หาได้อะไรนำหนักกันแน่ได้ ลากาลากมาในกันยิ้มอะไรเป็นพุงเป็นพุงว่า เอ้ยเมื่อไงเขาเขาตีใส่ปลามาป้าเหมือนเดิมวะ
นู
อันนี้อร่อยนะเออเนี่ยปลากระสูบอ่ะ
นี่เหรอ
ตัวเล็กลงว่าตัวใหญ่ ตัวนะ
มาเดี๋ยวเอาเอานี่ดีกว่า
นี่ประมาณอย่างนี้
ผู้เชี่ยวชาญ
อ่า
ดู ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับนี่ วิถีชีวิต ยุคโควิด อ๋อผู้เชี่ยวชาญนี่มันได้วะ ง่ายๆเลย
ปลาหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะครับ
ลุ้นลุ้นครับลุ้น สักตัว
ว่างเลย
มันน่าจะหนีไปบนแล้วนะ
หนีไปบนหมดแล้ว
ไปยกมาเลย
มาเลย วางเลย
มีอยู่ที่เดียวที่นองนองนวงนวง ดูผู้เชี่ยวชาญครับผู้เชี่ยวชาญของเรา ได้ปะ นั่นไงว่าละ
เล็กนิดเดียว
โอเค จัดไป นี่ครับดูปู ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นั่นนะ กูก็ว่า มา
เบิดเบิดเนี่ยถือกี่เท่าไหร่แต่ทำกี่แน่กี่เนี่ย
มึงเอาแก้วมาไหม
เอาก็บอกมึงเอามาไม่ใช่เหรอเออ กูกลัวอย่างเดียวทานแหละตอนเนี้ยปืนอะ แนวว่าไม่หรอวะตอนลงแนวกันหมอ ไอ้เหี้ยก็เปลี่ยนก็ป่าไง
สั้นยาวๆแบบเนี้ยแล้วก็สองอันน่ะ ครบพอดีอ่ะ
ทันแน่ๆทันแน่ เออเรื่องอย่างนี้
หนูแปลแข็งแรงหน่อย
ฮ่าฮ่าออกแบบฮ่าฮ่า
เออมันจะได้ตึงๆเนี่ยเห็นไหมมันก็แค่สองอันนั่นแหละสั้นอันเนี่ย
เนี่ยตรงนี้มันก๊อกก๊อกอะไรนะออกไปตามเพื่อน
เอาเชือกมามัดเด็ดปุ๊บไอ้ออมจะ รัดเอาเชือกมามัดแล้วก็ แล้วเราก็ตอก
เออเชือกมาบอกว่าหนำหนาวหมอ เนาะ
หัวลงมากันนี่ โอ้ตกละมาละลุกละ
ถ้ามันเตรียมมาเลยกลางวันแค่นกันตรงห้องตรงแข่งกับเวลาไง
เอาเบ็ดมึงใส่เลย
เดี๋ยวกูต้องมัดก่อนกูยังไม่ได้มัดไว้ห้าไปไหน มึงแถมผ้าละ ไม่น่าตกแล้วมั้งครับตกไม่มีผ้าเปลี่ยนแล้วนะมั้ง แต่ว่าดูเด็กเขาเปลี่ยนดีป่ะ
เดี๋ยวไปแจ้งออกมา
นี่นี่นี่
หืม นี่ไง
ปลาช่อนเว้ยได้ตัวว่ะ
ไว้จัด
แม่งยังไม่ใส่เกลือเหรอวะ
ไม่ใช่ปลาช่อนเว้ย
ชะโด
เรือไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี้นะน้ำจิ้มสามรสเป็นไงเนี่ยเด้อ
ครับช่างบัสว่าไงครับ ทำอะไรครับ
ทำของเล่นครับผม
ทำอะไรอ่ะ
ทำเบ็ดครับ
ทำเป็ด กี่โมงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้เว้ยโทรศัพท์กูไปไหนไม่รู้
ต่อ ต้องต่อด้วยเหรอ
ต่อดิ ต่อดิ
อันนี้ย่างอะไรย่างปู นี่ย่างปูครับย่างปู นี่ดูผู้เชี่ยวชาญ โชว์กล้องก่อนนี่ครับ สดู ตัวเด้งๆครับอันนี้แค่ลูกนะครับเดี๋ยวรอดูแม่มันนะครับ กูส ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญนะครับ กำลังปาดขี้ปลา นี่นะครับอือ
โอ้มีไข่แล้วเหรอ
มีไข่ด้วยอันนี้ปลาอะไรนะเขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
นี่ปลาขยง
ปลาขยงอ่ะ
จะอยู่ในตระกูลเดียวกับปลาคล้ายๆปลากด
อ๋อ ถ้าโดนนี่เจ็บใช่ไหมแบบเนี้ย
เดี๋ยว
เออเอาเอาเอาใส่ถุงให้หน่อยดิขี้ปลากับตับตับปลา เดี๋ยวให้
จะไปไหน
นี่นี่เออถุงเล็กก็ได้
จะไปไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้นั่นตก เอาเลยถุงไหนก็ได้ เอาไปเลย เออถ้วยนั้นก็ได้ ท่านภูมิบรรยายด้วยก็ได้นะท่านภูมินะผมถ่ายอยู่นะ
บรรยายว่า
ฮะ
บรรยายว่า
แค่นั้นเหรอ เจ๊นี่ทำ เมนูอุปปา ลองดูกันนะครับนี่ผักชี ต้องล้างก่อนใช่ไหม นี่ ผักชีฝรั่งต้นหอม มะเขือเทศใส่ด้วยเหรอ
ใส่ดิ นี่เครื่องแม่งใส่ทุกอย่าง
ครับต้นหอม พริก มีมะเขือเทศต้องล้างก่อน แล้วก็ หั่นรวมกัน ดึกๆมาแม่งได้ ได้ปะเดี๋ยวลองลองกูอยากดูแนงว่ะ
กูไม่รู้แล้วเด้อกูเปลี่ยนท่าแล้ว
นี่ครับ
อืมเสร็จแล้ว
ดูครับ โอ้โหแม่งนี่ไซส์กลางนะเนี่ย ไซส์กลางครับไซส์กลางนี่ขนาดชะโดครับ ดูลายสวยเลย
มาลงกำหนาว
แม่งดึกมาเย็นเจี๊ยบ
ขออย่างเดียวค่ำในฝนอย่าไปตกกันละมืดขึ้นแล้วเนี่ยมันเคยฟ้าเปิดมาเลยมืดขึ้นแล้วเนี่ย โอ้โหฝนตกไม่เหรอ บอกเลยว่ากินคำแรกเจอพริกไอ้เหี้ย
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
เจอพริกไม่อร่อยตรงไหน
<laughs> ใส่เองนะ
สุดยอดเลยใช่ไหม คนไหน
ใครทำครับ
ไม่รู้
ไม่ จริงอยู่ตรงนี้มันโยนไปก็ได้นะ
อืมโกกนะโกกว่าอีห่า
ลองดูครับ ได้ปะ มา ดูการจับปลานะ ดู การใช้เหยื่อ โอ้ยยา เฮ้ยยา
ใช้ได้ใช้ได้ใหญ่
เฮ้ยได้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  นี่ตัวนี้ได้ โอ้โหแม่งใหญ่ว่ะ จับดีๆจับดีๆตัวนี้แม่งใหญ่ว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ไซส์ ไซส์มันได้นะ เอาโชว์เดี๋ยว
เดี๋ยว
ยาไซส์อะไรครับ
<laughs>
โอ้โหไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา ได้ได้ได้ไซส์นี้ได้
เรียบร้อย
เออ
ไปละ
กูว่าได้นะกูว่าได้นะ มาลองดู เอาโลกนั่นกันนั้นจำ ติดไหมอ่ะ แน่เหมือนกูเห็นครั้งนั้นแหละประมาณนั้นแหละกูเห็นมันจมอยู่นะหมักกันนั้นมันอ่ะ หมักผองอ่ะ
นักๆกันเลยเหรอรุดเหรอ
ต้องลองดูอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งนะครับ นี่หอยเนาะ ได้หอยตัวหนึ่ง เมื่อกี้ได้ชะโดตัวหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะท่านผู้ชม
ปลาช่อนปลาช่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับนี่ ได้ตัวหนึ่งชะโดนะครับ อืม
ได้จุ่มในนี่นะ
นั่นแหละนั่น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 ดีฮะนั่นนั่นหมักฟองจมนั่นแหละ ย่าอันนั้น
อืมนี่ไม่ได้ละ
ไซส์นี้ได้อยู่ไซส์นี้ได้พอดีครับ อือ นี่ไซส์กลางขึ้นมาหน่อย ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ท่านบัส ดูครับ
ติดยังไง
ไซส์กลางเนี่ยใช่ไหม
สวยสวยสวย
อันนี้ใส่ต้มแล้ว เนาะ
สวยเลยสวยเลย
อ่าหมักครับ
ติดติดเหรอ
ใช่ไง
ใจเย็นมึงนี่กินยังไม่หมดเฮียพรุ่งนี้ก็ทั้งวันมึง กินนี่ให้หมดก่อน